โอเคนะ อ่ะตอนนี้เวลาก็เหลือครึ่งชั่วโมงสุดท้ายแต่อาตมาไม่พูดทั้งครึ่งชั่วโมงแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมอบใบประกาศเดี๋ยว จะเสียเวลาอาตมาก็ขอสรุปในงานวันนี้นะ สรุปย่อๆที่จริงที่ตอนเช้าพูดไปแล้วนะอ่าสามข้อข้อเลยนะ ไม่รู้สาเหตุไม่มั่นใจคนไข้ไม่ยอมอ่าก็อย่าทำอ่าสรุปสามข้อท่องให้จำนะแล้วต่อมาอาตมาก็จะมาเฉลยคำว่าโอมนะโอมที่บางคนไม่ถามอาตมาเลยเอ๊ะทำไมอาตมาไปสักลายกลางมือโอมเมื่อไหร่เนี่ยบางทีก็เห็นบางทีก็ไม่เห็นนะมีใครสนใจไหม เห็นไหม เห็นใช่ไหมอ่าบางคนก็ไปสักข้างหลังเนี่ยไว้โอมอ่ะอาตมาเห็นแล้วมีคนโอมข้างหลังใครใครสักโอมไว้ข้างหลังเห็นแป๊บๆอ่ะ โอ้นั่นน่ะนั่นมาสายเดียวอาตมาเลยนะพอโอมมามันนั่นมาจากเลยเลยนั้นเลยมาเลยนะอ่านี่แหละคำว่าโอมเนี่ยเป็นคาถาของฮินดูนะอ่าหรือว่าเป็นต้นคาถาทุกคาถาเลยนะอ่าไม่ว่าคาถาของมงเขมรก็จะต้องโอมโอมอะไรกันนะโอมจะสวดคาถาภาษานาลวยหรืออะไรนะก็จะโอมกันนะโอมที่จริงเป็นตามตัวนำคาถาถ้าเป็นเหมือนกับเรานะโมนะโมหรือว่าอะไรนะที่เราอะไรนะที่เขียนนะนะนะกันนะนะหน้าท้องนะนะอะไรนะโอม จริงโอมนี่เป็นเสียงสะท้อนมาจาก อะไรนะ จุดไปห้วยหรือว่าจุดที่เจ็ดจักระที่เจ็ดนะอ่าจักระที่เจ็ดนี่เป็นจักระที่เชื่อมโยงกับพลังจักรวาลบางทีคำว่าโอมเนี่ยถ้าจะพูดกันอีกครึ่งชั่วโมงก็ไม่หมดแล้วนะยังไงให้พวกเราไปค้นหาที่อาจารย์กูนะอาจารย์ Google คำว่าโอมนี่เป็นยังไงนะอาจารย์โอมเนี่ยอาตมาจะได้แต่อาตมามาชอบเรื่องโอมนี่ตอนไหน ตอนที่ไปอินโดนีเซียไปวัดหลวงพ่อองค์หนึ่ง
ไปส่งที่เลย
เสร็จแล้วท่านไม่ได้ดูตัวเลขท่านไม่ได้ดูรหัส ท่านหลับตา เสร็จแล้วก็จ้องตาเราแป๊บหนึ่ง ถ้าพูดอะไรเราคิดอะไรในใจท่านพูดอะไรออกมาปุ๊บเอ๊ะมันเหมือนเราคิดเลย อาตมาต้องมาดูตัวเลขแปดตัวหกตัวสามตัวสี่ตัวเลยถึงจะอ่านใจคนอื่นถึงจะรู้จักว่าคนนี้เป็นยังไงยังไงแต่อาจารย์นั่นน่ะไม่ต้องดูตัวเลขแค่มองตาก็รู้แล้ว อาตมาเลยสนใจอยากจะเรียนถามว่าเฮ้ยศาสตร์เนี่ยเรียนที่ไหนเนี่ยมีอะไรสอนไหม แล้วท่านก็สอนให้แต่ผู้ชายไม่สอนให้ผู้หญิง ถ้าไม่ชอบสอนให้ผู้หญิงท่านก็สอนให้แต่ผู้ชายถ่ายท่านไปแล้วล่ามอาตมาเนี่ยที่ไปด้วยกันเป็นพุทธนีแล้วก็ลูกศิษย์อะไรเนี่ยมันเป็นผู้หญิงหมดเลย แล้วก็อะไรนะ แล้วก็เขาไม่สอนเพราะว่าเขาต้องเป็นล่ามด้วยนะเขาก็ต้องเอ่อพระก็ไม่คุยภาษาจีนไม่ค่อยเก่ง พอตอนหลังแกกลับขับรถกลับขึ้นมาจะส่งแต่มาขึ้นเครื่อง เสร็จแล้วตั้งใกล้ๆกันท่านบอกว่านี่เวลาอยากจะอ่านใจคนอื่นอยากจะรู้ใจคนอื่นอะไรเนี่ยให้เขียนโอมตรงกลางฝ่ามืออ่า เสร็จแล้วก็พนมมือ นะไม่ต้องเสียงดังก็ได้แค่ว่าโอมอะไรเนี่ยแล้วก็พนมมือปุ๊บอ่าแล้วก็มองตาเขาปุ๊บนะประตูตาเป็นประตูของอะไรนะหัวใจหัวใจตามันออกมาไงตามันคิดดีพูดดีหรือว่าตาใจมันคิดกับตาเนี่ยมันไม่ผิดกันสังเกตไหมคนที่ทำผิดโจรหรือใครที่เป็นตำรวจเนี่ยพอมองโจรปุ๊บโจรนี่ไม่กล้าสบตาแล้วเพราะว่ามันทำผิดอ่ามันจะรู้เลยตาล็อกแรกๆหรือว่าขับรถไปเจอด่านปุ๊บอ๋อตำรวจเห็นแล้วอันนี้มันตาล็อกแรกล็อกแรกมันเตรียม ท่าหนีทีไล่ละตำรวจเอ๊ะอันนี้มันน่าจะมียาไม่มีอะไรปุ๊บเปิดค้นเจอพอดีอ่าอันนี้เป็นภาษาภาษากายนะอ่าเนี่ยคำว่าโอมเนี่ยนะหลังจากนั้นอาตมาลองมาใช้แต่ลองลองมาเล่นกับหลานๆเนี่ยลองโอมดูดิลองคายใจเขาดูเอ๊ะ อ่านใจออกนี่บางทีทายอะไรที่อยู่ในมือนี่นะเขาไปซ่อนเอ๊ะตอนนั้นหลานอาตมาเด็กๆอาตมาลองทายเอ๊ะมันตรงได้อ่านเขาอ่านจิตออกอืมอาตมาเลยชอบใช้ตอนหลังนี่อาตมาก็ โอมไปก่อน เสร็จแล้วมาเจอลูกศิษย์คุณจูเลียคุณชอน คนหนึ่งอเมริกาคนหนึ่งเอออเมริกาทั้งสองคนคุณชอนคนนี้เขาเป็นนักฝึกโยคะนะฝึกโยคะเสร็จแล้วเวลาอาตมาสอนจบละสี่โมงครึ่ง เสร็จแล้วไงต่ออ่าสี่โมงครึ่ง เสร็จแล้วทางอะไรนะอ่าสี่โมงครึ่งทาง อ่าคุณชอนอาตมาให้คุณชอนมาสอนยืดเส้นยืดสายบางทีก็บางครั้งคุณจูเลีย เขาก่อนเขาจะขึ้นเขาก็โอมสันติสันติอ่ะจบก็โอมสันติสันติโอ้แต่มาฟังนะเอ๊ะทำไมนักเรียนเขาสอนเนี่ย ฟังภาษากันไม่รู้ทำไมเงียบกริบหมดเลย เวลาอาตมาสอนเนี่ยคน ไม่ฟังอาตมาฟังไม่รู้เรื่อง พอไปสอนนักเรียนที่พุทธเกษตรเหมือนกันอาตมาพาไปออกเลยก็เหมือนกันเด็กกับคนต่างประเทศมันพูดกันไม่รู้เรื่องเอาละสอนให้เด็กออกกำลังยืดโยคะโอมเด็กมันก็โอมเลยเด็กก็เงียบสนิทเลย บอกโอมหลับมันก็นอนหลับไปเลยนะเอออาตมาว่าคำว่าโอมนี่มันน่าอัศจรรย์หลังจากนั้นมาอาตมาเวลาก่อนใช้เริ่มใช้ก่อนเริ่มเรียนอาตมาก็โอมโอมโอมพอโอมไปโอมมาปุ๊บเฮ้ยเป็นอะไรเป็นเป็นอะไรนะ เป็นอ่ามันเกินเป็นพระเอกในคอร์สเลยนะบางคนไม่ถามอาตมาต้องโอมโอมนะที่จริงคำว่าโอมเนี่ยนะมันเป็นมีชื่อพระศิวะพระอะไรนะใครฮะพระ พระพรหมพระศิวะพระนารายณ์พระ พระพิฆเนศใช่ไหมเออเนี่ยเราจะเห็นตรงกลางเนี่ยโอมเนี่ยนะแล้วก็บางทีเนี่ยอ่าอย่างกับเราเราจะเชื่อมไม่ว่าจะเชื่อมคอนเน็กกับจักรวาลพลังจักรวาลแล้วก็มันโอมเนี่ยมันสะเทือนถึงพลังจักรวาลทำไม ฝรั่งมันเรียนตั้งหกปีอ่ะนะเสียไปตั้งสองล้าน เราเรียนแค่สามวันเสียไปแค่ร้อยเก้าเก้านะเนี่ยเราแล้วก็เราก็ทำไม่เลวกับมันนะไม่ดีกับมันไม่ใช่ไม่ดีกับมันเราไม่เลวเอ๊ะทำทำดีก็ไม่เบากว่ามันนะนะเนี่ยเห็นไหมเพราะอะไรเพราะบางทีอ่ะที่เราเรียนเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราเองเรียนอาจจะมีครูบาอาจารย์กูรูหลายๆคนมาช่วยส่งเสริมครูบาอาจารย์ที่อยู่เรามองไม่เห็นอีกมาช่วยส่งเสริมเอ๊ะทีแรกนี่เหมือนเหมือนดูทำไม่ได้เอ๊ะพอวันสุดท้ายทำได้ยังไงเนี่ยที่จริงมันวันแรกนี่แต่มาพลาดไปข้อหนึ่งนะยังไม่ได้สอนพวกเราเทคนิคอยากจะเรียนไม่เรียน เทคนิคอะไร ปกติคาบที่สองเนี่ยอาตมาจะเปลี่ยนโปรแกรมใหม่เปลี่ยนสมองพวกเราใหม่ อาตมาจะเอาสมองพวกเราเนี่ยมาผ่าแล้วก็เอาไปล้างในสระโยนในทิ้ง เอาไม่เอาวิชานี้ อ่าคือว่าศาสตร์อะไรนะโปรแกรมใส่โปรแกรมใหม่เหมือนกันอาตมาจนมาสามสิบหกปี แล้วก็คนจนโง่ไม่โง่ โง่เหมือนกันก็โง่มาสามสิบหกปีจนมาสามสิบหกปี พอได้เคล็ดลับวิชานี้แล้วปุ๊บโอ้ที่ไหนได้ทำไมจนมาสามสิบหกปีโง่มาสามปีเพราะว่า เราตอนแต่เด็กพ่อแม่เราไม่รู้หนังสืออ๋อเราก็โง่เราไปเรียนหนังสือเพื่อนเราก็ว่าเราโง่ ตกชั้นซ้ำชั้น มาเป็นเณรน้อย อาจารย์ก็ว่าเราโง่จังเลยเนี่ยเขาสอบนำคำตีปีเดียวเสร็จเราต้องสอบสามปีก็จะเสร็จจะเข้าจะสอบผ่าน เฮ้อันนั้นบ้านพ่อแม่ก็ว่าเราโง่ครูก็ว่าเพื่อนเราก็ว่าโง่ครูก็ว่าอาจารย์ก็โง่เรานึกว่าเราโง่เราก็คิดว่าเราโง่เราไม่ฉลาดเราพูดไม่เป็นบ้างอะไรบ้างเราคิดเราเอง แล้วก็พอโง่โง่ไปปุ๊บเลยก็เนี่ยแหละความคำความความโง่กับการไม่มีสตังค์นี่มันคนจนเนี่ยมันพร้อมกันนะมันมาพร้อมกัน หลังจากลองพอมาดูปุ๊บมาศึกษารหัสชีวิตเอ๊ะเราไม่ได้โง่นี่เราฉลาดมากๆนะอาจารย์บอกว่าเรา ไอ คิว เจ็ดเอ๊ะเรา ไอ คิว เจ็ดที่ไหนเนี่ยอ๋อตอนหลังมาปุ๊บมาลืมหูลืมตาโอ้เรา ไอ คิว เจ็ดเราเป็นคนที่ฉลาดมากๆหลังจากนั้นมามาเปลี่ยนโปรแกรมนะจึ๊บบิดเลยนะตักเลยเปลี่ยนเลยกันโอ้เราเป็นคนฉลาดเนี่ยเราสอนคนสิงคโปร์ได้เป็นระดับด็อกเตอร์เป็นหมอได้เราไปสอนโรงพยาบาลได้เราไปสอนมหาวิทยาลัยได้เราเอ๊ะเราเป็นคนฉลาดเนี่ยลูกศิษย์เราเป็นด็อกเตอร์เยอะนี่ลูกศิษย์เราเป็นนักแพทย์แผนไทยเยอะนี่ลูกศิษย์เราเป็นพระด็อกเตอร์ก็มีโอ้รู้สึกตั้งแต่นั้นมา เริ่มปรับเปลี่ยนความคิดปั๊บโอ้เราฉลาดนะเราเก่งแล้วเราเป็นสอนคนได้อ่าตอนนั้นเริ่มฉลาดขึ้นเริ่มนี่ขึ้น หลังจากมีฉลาดขึ้นปั๊บเอ้ยเราเริ่มมีตังค์แล้วนะเออมีคนเอาตังค์มาให้เราบริจาคเราหรือว่าอะไรโอ้คิดแล้วโอ้เรารวยนะ อีกคำหนึ่งที่อาตมาชอบมากที่พูดติดปากเลย คำว่าไม่มีเนี่ยเออไม่มีเนี่ยพี่สาวอาตมานี่ตีอาตมาเลย อย่าพูดว่าไม่มีนะไม่ได้อาตมาก็ไม่เชื่ออาตมาก็พูดไม่มีก็กลัวคนยืมตังค์นะไม่มีก็กลัว วิสาตีมาเลยตอนนั้นประมาณปีสองพันห้า สองพันหกเนี่ยไปเพราะไปอันเนี้ยแกบอกว่าถ้าคุณว่าไม่มีเนี่ยคุณก็จะไม่มีเลย แต่มาก็ไม่เชื่อแต่มาก็ยังพูดติดใจตอนหลังมาเจอรหัสกับตัวเองเลยอ๋อนี่ไงที่เราว่าเราไม่มีไม่มีไม่มีเนี่ยพอไม่มีปุ๊บข้างบนเขาบินมาแล้วอ๋อมึงไม่มีเหรอตัวจ้องมาตรงไม่มีต่อไปอ๋อพอเจอคนนี้โอ้มันว่ามันมีอ่ะก็ให้มันไปเลยตุ้ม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 อ๋อตอนหลังนี่คำว่าไม่มีเนี่ยแต่มาเลยรู้รู้เลยว่าแต่มาก็ตัดออกจากปากเลยอ่าเขาเรียกว่าภาษาจีนว่าอะไรนะโคโถฉานนะพูดไม่มีไม่มีนะเลยแต่มาก็ไม่กล้าพูดเลยแต่มามีสิบบาทก็มีร้อยบาทก็มีพันบาทก็มีพอหลังจากพูดว่ามีมีมีคำว่าไม่มีเนี่ยไม่มีจากออกจากปากปุ๊บไม่รู้ปีหนึ่งเก็บสามแสนปีหนึ่งเก็บเพิ่มไปหกแสนปีหนึ่งเก็บไปล้านอ่าปีหนึ่งเก็บสิบล้านวงเล็บรูปีนะว่าเราจะตกใจ สิบล้านในรูปีอินโดนีเซียนะปีหนึ่งก็ร้อยล้านมีเก็บขึ้นเก็บขึ้นเก็บขึ้นโอ้ นี่แหละเพราะว่าแค่ความคิดเปลี่ยนไปเนี่ยล่าสุดเนี่ยมีลูกศิษย์คนหนึ่งนะเรียนรุ่นรุ่นก่อนรุ่นรอบแรกนั้นรุ่นเท่าไหร่ยี่สิบกว่าแกมาเรียนอะไรเนี่ยจากกระดูกจากกระเดิกแล้วแกไม่ได้หรอกแต่มาเพิ่งมารู้แกว่าแกได้ข้อคิดไอ้ตัวเนี่ยความคิดบวกเนี่ยไปเนี่ยแกบอกว่ากลับไปเนี่ยแกว่าโอ้แกจะนวดแต่เฉพาะคนรวยๆทิปเยอะๆนวดแต่พระราชานวดแต่มหาเศรษฐี แกก็นึกว่าแกแค่จับอะไรนะ จับอะไรนะเคล็ดลับที่นี่ได้ไปพอปุ๊บแกก็ส่งขึ้นไปเอาไปมาตอนเนี้ยเห็นไหมไปที่ไหนเขาเรียกว่าแกได้ฉายาว่าหมอนวด วี ไอ พี ทำไมถึงหมอนวด วี ไอ พี ตอนนี้ไปอะไรนะ กาโก้ไปอะไรประเทศทางแอฟริกาใต้นะไปที่ไหนเนี่ยเขาจะเอาเจ็ตแอร์มารับหมอเนี่ยไปนวดที่บ้านนวดตามบางตัวไหนอ่าแล้วเจ้าสงฆ์เจ้าสงฆ์ที่แรกเนี่ยบางคนเนี่ยหมอจะผ่าตัดแล้วหมอจะอันนี้ละแต่พอไปนวดนวดปุ๊บ โอ้โหหายไม่ต้องไปผ่าตัดโอ้โห คนเจ้าสงฆ์เจ้าสัวบอกอะไรนะเอาตำแหน่งให้เลยว่าด็อกเตอร์ชื่อแกชื่ออะไรนะ รุ่นที่ผ่านมารุ่นก้อนน่ะใครมาบ้างชื่อด็อกเตอร์อะไรนะ ด็อกเตอร์อะไรแกชื่อด็อกเตอร์อะไร ไม่ใช่ด็อกเตอร์อ้อมสิ แกไม่มีไม่มีด็อกเตอร์อะไรแต่ทางทางการเขาให้เลยด็อกให้ฉายาว่าโอ้โหด็อกเตอร์คุณเก่งที่สุดเลยหมอจะจับฉันผ่าตัดแล้วนะแต่คุณมาทำให้ฉันก็แก๊กก็แก๊กเฮ้ยมันหายไปแล้วไม่ต้องผ่าตัดละโอ้ดีใจมากๆเนี่ยบางคนก็ไม่ชอบผ่าตัดเห็นไหมอ่าสุดท้ายเนี่ยตอนนี้เพิ่งบินไปไม่กี่วันเนี่ยอ่าเห็นแกโพสในรูปฮะบินไปซะแล้วโอ้โหอาตมาว่าเมื่อไหร่ไม่ชวนอาตมาสักทีอาตมาก็อยากนั่งเจ็ตแอร์สักครั้งหนึ่ง <laughs> ก็นี่แหละบางทีเนี่ยสักวันนะไม่แน่โอ้มีโอกาสมีคนเอาเครื่องมารับแล้วไปโน่นแอฟริกาแล้วนะอาตมาไม่รู้เมื่อไหร่เลยแต่ตอนนี้กำลังส่งลูกศิษย์ไปอยู่เมื่อไหร่อาตมาจะได้ไปเนี่ยเห็นไหมคนที่มาที่นี่ไม่ใช่ว่าหลายหลายคนนะอาตมาเห็นเห็นละอย่างเช่นคนเจียคนเจียมาตอนนี้ก็ทางแม่ชีอะไรนะโน่นน่ะนั่งกอดอกอยู่ข้างหลังเนี่ยแนะนำมามาขออาตมาอาจารย์อาจารย์มีลูกศิษย์คนหนึ่งไม่มีตังค์นะช่วยเรียนได้ไหมแต่มามาเลยไม่เป็นไรมาพอมาฮะ อะไรนะ อ่าชื่อชื่อชื่อหมออะไรอ่ะ จะไม่ได้ชื่ออะไรละชื่อจริงชื่อชื่อเล่นๆอ่ะหมอแพรวแพรวอะไรไม่รู้ แล้วเสร็จแล้วแม่ชีแนะนำมาพอแม่ชีแนะนำมาอ้าวมาคนหนึ่งละ โทรมาอีกรอบหนึ่งอาจารย์อาจารย์พอดีลูกอยู่ที่บ้านไม่มีใครแล้วขอลูกมาได้เอามาเลยมาเรียนเลยแต่มาเนี่ยมีของแถมเนี่ยคนนั้นขอฟรีมาเรียนหนึ่งคนไม่ได้มามาได้แล้วคนนี้ขอแถมมาอีกเอาลูกมาด้วยเรียนเลยนะยิ่งเอาเด็กๆมาเนี่ยแต่มายิ่งชอบนะบางทีมาเรียนเนี่ยได้สตังค์กลับไปด้วยนะไม่เชื่อนะใครเอาลูกมาเรียนเนี่ยถามหลายๆคนเนี่ยแต่มายิ่งอยากให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้เพราะว่าอยากจะฝึกเด็กตั้งแต่แรกเหมือนกันไปโรงเรียนบ้านคุณน้ำเนี่ยวันนี้ก็โทรมาอาจารย์เมื่อไรจะมาโรงเรียนบ้านคุณน้ำบ้างเพราะว่าเห็นข่าวอาตมาจะไปทางโน้นเพราะอาตมาไปเนี่ยทั้งข้าวทั้งอาหารการกินทั้งขนมแล้วก็ไปช่วยด้วยแล้วก็ให้ตังค์ด้วยแล้วก็สอนวิชาความรู้ด้วยเพราะว่าเด็กมันก็ถึงมันไม่ตั้งใจเรียนแต่มันอยากกินขนมมันก็ต้องเรียนเพราะว่าเรามีขนมแจกเนี่ยก็เหมือนกังฟูแพนด้าที่เรียนอะไรปุ๊บมันต้องเอาอ่านะขนมเป็นตัวล่อหรือว่าอะไรเนี่ยนะอ่า ก็โอเคนะอ่าพอสมควรแก่เวลาก็อยากว่าหวังว่าพวกเรามาทั้งนี้ขอให้ได้ ความรู้ที่จะมาถ่ายทอดไปภายในสามวันหรือว่าคนที่เรียนรหัสชีวิตไปแล้วถ่ายทอดไปแล้วสี่วันรวมแล้วเจ็ดวันเนี่ยนะขอให้ไปเปลี่ยนแปลงนะความคิดถ้าเราเรียนไปแล้วความคิดเรายังเหมือนเดิมอยู่คำซ้ำๆยังเหมือนเดิมอยู่คิดยังลบอยู่ถ้าเรายังไม่มีเนี่ยเราก็พูดไม่มีออกไปนี่ก็ไม่มีต่อไปสิบปีก็ไม่มีร้อยปีตายไปก็ไม่มีแต่ถ้าเราว่าโอ้ยเรามีละสิบบาทก็มียี่สิบบาทก็มีร้อยบาทก็มีเราก็มีเราไม่ต้องกลัวนะเรามีเนี่ยเราคน เพราะว่าเราเพราะว่าอาตมาจะให้ลูกศิษย์ท่องคำอีกคำหนึ่งนะอ่าเมื่อกอดมาหาอาตมาทุกวันเลยอาตมาก็เพราะเรามีเราถึงให้เพราะเราให้เราถึงมี เพราะเราไม่เคยให้เราเลยไม่มีเพราะเราไม่มีเราไม่เคยให้นี่แหละพยายามเราท่องไว้ให้จำจำนะถ้าเราเนี่ยอาตมาเมื่อก่อนอาตมาไม่มีอะไรเลยนะจริงๆเลยเพราะว่าเราว่าไม่มีพอดีตอนนี้เราเริ่มมีเริ่มมีเราเริ่มมีเรายิ่งให้ไปไม่ว่าความรู้ไม่ว่าเงินไม่ว่าทองยิ่งให้ไปมันก็ไม่รู้มันกลับมายังไงอาตมาก็ไม่ทราบเนี่ยอาตมาเงินก็แจกไปทุกวันคนนี้ไปคนนั้นมาเด็กไปน่ะนี่เงินพวกเราถวาย เจ็ดพัน กว่าบาทแจกให้เด็กไปแจกให้ครูไปบางทีก็สงสารแต่ตัวเองมีไหมไม่รู้กระเป๋านี่แห้งหมดแล้วเอ้าแก๊บเดียวก็มาจากไหนไม่รู้อ่าเดี๋ยวทั้งธนาคารติ้งตองติ้งตองมันเข้ามานี่แหละอ่าเงินเนี่ยเหมือนกับน้ำอ่าน้ำนี่ภาษาจีนว่าสุยไว้ฉายนะน้ำเปรียบเสมือนเงินทองเราน้ำเนี่ยเราควักมาใส่ตัวเรานะเรากลวยไปใส่ตัวเราน้ำมันก็จะ ออกจากตัวเราแต่เมื่อไหร่เราวิดน้ำออกจากอะไรนะ วิดน้ำจะออกจากตัวเราปุ๊บน้ำมันก็จะไหลเข้ามาอ่าเราก็ทำไมทำตัวให้เหมือนน้ำถ้าน้ำขัง เงินทองถ้าเราขังไว้มันก็ไม่งอกไม่เงยแต่ถ้าเราลองไปทำบุญไปจ่ายไปแจกไปรับรองแล้วเดี๋ยวเราจะมีเงินมีทองไหลมาเทมาเลยเหมือนกับหลวงพ่อพบโชคเห็นไหม ท่านสร้างวัดหมดไปสองสามพันล้านทั้งโรงพยาบาลทั้งพระเจ้าแม่กวนอิมเท่าไหร่เงินท่านมีล้านเดียวท่านจะลองพิสูจน์ว่าเงินที่มีอยู่ในมือเนี่ยสาดออกไปให้ออกไปเนี่ยอ่ามันจะกลับเข้ามาถึง อ่ามันจะกลับเข้ามาจริงที่ว่ายิ่งให้ยิ่งได้ไหมสุดท้ายก็โอ้โหมหัศจรรย์จริงๆนะท่านให้เป็นล้านหนึ่งเนี่ยพบกลับมาเป็นสิบล้านร้อยล้านพันล้านจนถึงสร้างเจ้าแม่กวนอิมได้อ่าเนี่ยพยายามใครที่ไม่มีนะก็เอาโยนสระไปเลยตอนนี้อ่าเราคิดว่าออกไปจากก้าวตอนนั้นเรามีวิชาความรู้แล้วเรามีอันนี้แล้วรับรองเราไปช่วยคนช่วยคนเดี๋ยวมันก็จะกลับมาเองให้ไปก่อนอ่าโอเค วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนานามาก็พูดมาสิบห้านาทีแล้วอ่าก็ขอ ให้ทุกๆคนนะบางทีเราอยู่ด้วยกันนะทั้งพระทั้งหลวงพ่อนะอ่าทั้งเอาเท้าถีบตีนกัดปากกัดตีนถีบหรือว่าอะไรนะอ่าคนอาวุโสด้วยคนหนุ่มด้วยคนแก่ด้วยเราก็มาอยู่ด้วยกันเจอกันพบกันเนี่ยอาจจะมีกรรมมีอะไรกันมานะเราก็จะมาขออโหสิกรรมกันให้มันไม่ต้องมีกรรมกันมานะอาจจะมีกรรมดีมาเจอกันอีกถ้ากรรมชั่วๆก็ไม่ต้องมาเจอกันอีกนะหรือว่าไงนะโอเคตอนนี้ขอขยับมาข้างหน้านิดหน่อยนะเดี๋ยว จะให้คุณแพรวนะเปิดได้อย่างนี้โอเคไหมอ่าหันหน้ามาทางนี้หมดหมดเลย
เราจะขอขมา พระอาจารย์และครูอาจารย์นะคะ